เอาอีกแล้วครับ เพียรสู้อีกแล้ว ยอดเพียรสู้แม่โป้ด้วยนะ สู้มาหลายวันแล้วนะฮะ สู้จนกว่ามันจะชนะเขาแหละครับ แบบนี้ นี่ครับ ตัวแดงครับ ก็ยังเอาชนะด้วยครับ แหม อยากจะช่วยแม่มันนี่ อีแดงนะ บังอีก อีดำดง มันจะบังทำไมวะ มันได้ขวบนึงแล้วนะ นี่อียอดนะ สู้กันไม่สู้ สู้จ่าฝูงด้วยนะ ผมจะคุมฝูงครับ ผมขอโทษนะครับ จึ๊กเข้าไป เดี๋ยวเจ็บ นี่ ผมก็ได้ครับ ต้องถือ โอ้ย เหี้ย เอาพังหมดแล้ว รั้วจะพังแล้วเนี่ย ลองก่อน เอาดิ เอาดิ สู้รั้วพังมาเที่ยวแล้วเนี่ย เอาดิ เอา เงินเอาไม่เคยแพ้ใครด้วยเอาที่ เอาช่วยครับช่วย ลูกอีน้ำเงินช่วยครับอีสิง มีการช่วยเขาด้วยนะ อีแดงไม่มาช่วยนะอีดำดงเคยช่วยอยู่ หลุมยอดเขียวยอดไม่ยอม นี่เป็นไง เฮ้ย รั้วกูด้วยเฮ้ย นะ กูขี้แตกขี้แตนเป็นไง ยอดนี่มันของแท้ว่ะ แม่มันก็ไม่สู้นะ สู้อีน้ำเงินเลย เขารู้กัน ในหมู่เขานะ ก็น่าจะรู้กันรู้ศักดิ์ศรีกันดี เอาเที่ยงซ้ำไอ้ยอดเที่ยงซ้ำไปแล้วเข้าฝูงแล้วนั่นน่ะ เอาวะเอาวะ ตัวเท่าใหญ่กว่าเลยนะ ใหญ่กว่าน้ำเงินอยู่ รั้วกูด้วยเฮ้ย ไม่ดี ไม่มีใครแพ้ตอนเนี้ยมึงเนี่ย ยังอีกสู้กันอะไรอีกหนับ สู้กันอีกหลายหนับแล้ว เพียนสู้ตลอดอะ เราก็เป็นหนุ่มแล้ว มึงไม่เอาแท็กจริงๆไว้ น้ำเงินเลย แท็กไม่จริงนะมึงอะเอาจริงดิวะ แตกงั้นนะ เหมือนควายวิ่งชนกันให้เขาหลุดเขาก็จ่ายงั้น โอ้โหมันก็ไม่มีเข่างัดไอ้ยอดนะ เขายังไม่ออก นี่ สู้เขาด้วยแล้วก็ประหลอกเขาไปด้วยครับ บักยอดนะ เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆอะไรเนี่ย ก็ ไปแล้ว หรือยังไงหรือข้องใจ รั้วกู หมดมั้งรั้วกู ตอนอยู่ทุ่งกลางทุ่งมึงก็ไม่เอากันไม่ขวิดกัน ไม่สู้กัน เกิดจะมาสู้กันตอน อยู่ในคอกแคบๆอย่างเงี้ย หลบไปครับ ดินที่ผายเลย ยอดดินแต่ ที่น้ำเงินมันทรงนั้นเพราะว่ามันเกรงกลัวผม เดินเข้าไปมันก็กลัวๆผมไล่ มันก็เลยออกทรงนั้นไง มันก็ทรงจะสู้ไม่ไหว แต่จริงๆเปล่ายังไม่ได้แพ้ มันสู้อย่างนั้นนะ มันยังไม่ยอม เด็ มึงสะสมมานานแล้วน้ำเงิน โดนมาเป็นไงบ้างมึงอะ โดนเขา ไล่ควิดไล่กระแทกเป็นไง โดนเขามั่งอะ เก่ารู้ไหมลูก <laughs> นั่นไงลูก ลูกว่าไงครับไอ้แผ่นดิน นานครับสู้กันนะ เที่ยวสู้กันอยู่นี่เนี่ย เดี๋ยวก็เลิกไปเดี๋ยวได้เวลาก็สู้กันอีก นะน้ำเงินมึงจะแพ้ก็เสียบัลลังก์แชมป์ว่า คราวนี้หรอวะ ติดต้นไม้เอาต้นไม้ช่วยไปหาเอ้ย ออกฮึดแล้วอะ ยอดอะ เหนื่อยทั้งคู่โอ้โห เดี๋ยวผมก็10 นาทีแล้วเนี่ย ยาวๆไป เข้าห้องมายังไม่ได้กินน้ำกินท่าเลย มันเล่นกันซะแล้ว ไล่มันก็ไม่ได้นะ ไล่มันก็ไม่ยอมกัน คือ ผลสุดท้ายต้องปล่อย ให้มันแพ้ชนะกันเองอะอยู่ในฝูงอะ เอาไป ยิ่งห้ามยิ่งแยก เรียบร้อยเลย มันจะสู้กันยาวนานขึ้น นั้นทำได้แค่ดูปล่อยมันเฉยๆแต่มันแพ้กันเองไม่ต้องกลัวหรอก แน่นอนละ นักรบอ่ะย่อมมีบาดแผล รั้วผมจะพังนี่เนี่ยโอ้โห ไอ้ทางนู้นไอ้ทางนู้น มันจะกระบองกูซะมั้งมึงอะฮะ ไอ้จิ๊บหายนี่นี่ สู้กันไม่ว่าเลย ข้าวของกูเสียหายดิ เจอกระบองกูแน่นะ หมาผูกไว้ก่อน ดีนะที่มีต้นไม้เยอะ งั้นรั้วผมพังที่ไหนเฮ้ย รั้วกู แอบผมแอบต้นไม้ก่อนมองไม่เห็น โทษที ดูซิว่าวันนี้จะจบไหม จะยอมกันเลยไหมยอมกันอย่างสิ้นเชิงไหม นี่เหนื่อยจัด
เพื่อนที่เนี่ย คุณนะเนี่ย เอาไม่ได้อยู่ในตลาดไอ้นาดไง ก็ รู้จักร้านเหล้าสมุทรไหมร้านเหล้า ไทยวัสดุ รู้จักไหม เราต้องไปยูเทิร์นใช่ไหมเข้าไทยวัสดุ เราก็ไปเส้นไทยวัสดุหน้าไทยวัสดุ
ออกไปถึงสวนนกอะ
ฮะไม่ต้องออกสิ
ไม่ใช่
แล้วก็ ไปไทยวัสดุใช่ไหมปุ๊บเราก็ตรงไป ปุ๊บเจอสามแยกเลี้ยวขวา ไปถึงเขื่อนอยู่ดี
มึงไม่จิ้มจริงๆนี่น้ำเงินนะ ไม่หิวน้ำไม่หิวข้าวเลยนะกูว่า ไม่งัดจริงๆนะ มันก็โดนมันนั่นอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ว่า น้ำเงินมึงอะ
หัวตัวไหนก็ได้ ลอง แล้วก็เดินมาตาม ลองดูถ้าไม่ได้ก็
ถ้าแยกมันแต่มันก็เอากันอีก
ได้
อยากให้มันแพ้ชนะกันเลยสิ ไปกลางๆเวทีนู่นไป ไปเลยไปกลางเวทีไปเลย
มีไฟไหม อ่ะมีไฟไหม
จับดูดิ
ถามนี่ ลองทำไมล่ะถามดูก็รู้แล้ว
ลวดกูพังนะเฮ้ยคอกกูพัง เวทีแคบเกินไป เวทีมวยชั่วคราวครับ ไป ไป สู้ไป ไป เอา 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 เขาดันกันมันจะแพ้กันไงเฮ้ย เอาจริงๆ สิวะ หัวดันกันมันแพ้ไง ไม่เอาเขาดันกันนะ ฝึกกล้ามคอกันไง ไอ้เหี้ยหาย กูเห็นแล้วเหนื่อยแทนพวกมึงไง เดี๋ยวก่อน กูกลับมาอีกรอบนึง มัน 20 นาทีแล้วนะ มันยังไม่นั่นเลยเนี่ย ยังไม่เลิกเลยเนี่ย ไว้แค่นี้ก่อน